สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ ก็ในวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะพาไปเที่ยวชมนะครับ น้ำตกสิริภูมินะครับ น้ำตกสิริภูมิก็อยู่ในพื้นที่ดอยอินทนนท์เหมือนเหมือนกันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะ คลิปช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นการพาเที่ยวชมน้ำตกนะครับ เป็นส่วนส่วนมากเป็นน้ำตกหมดเลยนะครับ ช่วงหลังๆนี้นะครับ เพราะว่าในพื้นที่ดอยอินทนนท์นะครับ ก็คือจะมีน้ำตกหลายที่มากๆเลยนะครับ ก็ น้ำตกหลายที่นะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ จะสวยงามมากแค่ไหนก็คอยตามชม ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะเก็บบรรยากาศในพื้นที่ดอยอินทนนท์นะครับ แล้วก็ น้ำตกต่างๆนะครับ น้ำตกต่างๆของพื้นที่ดอยอินทนนท์นะครับมาให้ผู้ชมและผู้ติดตามได้รับชม แล้วก็เป็นแนวทางให้กับคนที่จะมาท่องเที่ยวในในพื้นที่ดอยอินทนนท์นะครับ ก็นี่ครับก็คือน้ำตกนะครับ อยู่ข้างหลังผมนะครับ ตรงเห็นไหมครับ สีขาวๆนะครับ คือถ้าแบบภาพจากที่ผมไปเห็นจริงๆแล้วนะครับ คือว่ามันน้ำตกตรงนี้คือมันตกจาก ตกจากผาสูงเลยนะครับ ก็ตรงจุดนี้ก็แวะถ่ายรูปสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็หน้าตาจริงๆนะครับ บรรยากาศจริงๆในพื้นที่น้ำตกสิริภูมินะครับ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวคอยตามชมกันนะครับ โหนู่นนะครับน้ำตกสูงมาก โอ้ น้ำตกสีภูมิ Waterfall โอ้ อันนี้ดีกว่า ฝั่งนี้คนมาเที่ยวน้อยเนาะ นิดหน่อย ส่วนต้นทางนี่คนเยอะมากเลย
อืม
แต่ตรงนี้น้อยเนาะ กี่บาทครับ
ไม่มีคน
ไม่มีคนนะครับ
อืมช่วงนี้ไม่มีคน
เฉพาะช่วงนี้ป่ะครับ
โอ้ได้สามปีที่มีโควิดนี่นะ
ตั้ง <laughs> แต่โควิด ตั้งแต่โควิดแล้วใช่ไหม
มีโควิดนี่ใครที่โควิดไม่
ขอบคุณครับ ไปดูว่าสวยงามมากแค่ไหนนะครับ นี่ครับระหว่างทางนะครับระหว่างทาง <coughs> อืม บาน ยีลีอินทนนท์ อืม ตรงนี้ ก็ระหว่างทางนะครับก็เป็นต้นเฟิร์นนะครับ ต้นเฟิร์น มันก็มีหิน โอ้ เส้นทางสวยงามมากๆครับ เดินซ้ายหรือเดินขวานี่ เดินทางไหนก็ได้มั้ง โอ้ เส้นทางเหมือนเส้นทางเส้นทางศึกษา ศึกษาธรรมชาติเลยนะครับนี่ มีต้นเฟิร์น
เฟิร์นนี่ เฟิร์นนี่คือเฟิร์นไม่ได้ปลูกนะครับ ดูจาก ลักษณะของต้นไม้แล้วนะครับมันเป็นต้น ต้นเฟิร์นที่แบบ เอ่อ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับเกิดขึ้น ต้นเฟิร์นที่เกิดขึ้นเองนะครับ โอ้ ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับเพราะว่ามันตรงนี้เป็นป่าเนาะ ถ้าอย่างสมัยก่อนนะครับ ก็คิดว่า น่าจะเป็นป่าลึกเลยครับป่าดึกดำบรรพ์เลยนะครับ มีต้นเฟิร์นอันนี้ต้นอะไรไม่รู้ ชีวิตของเฟิร์น อืม ว่าโอเคเลยนะ สวยงามมากครับ ระหว่างทาง ส่วนมากเป็นเฟิร์นนะครับเฟิร์น แต่ไม่รู้ว่าชื่อเออเมื่อกี้มีป้ายบอกอยู่ ว่าชื่อเฟิร์นอะไรนะครับแต่ว่าไม่ได้อ่าน ระหว่างทางนี้ร่มรื่นมากๆเลยนะครับ ร่มรื่นมากๆมีลำธารอย่างเงี้ยครับก็คือน่าจะลงมาจากน้ำตกนี่แหละครับ น้ำนี่นะ เส้นทางร่มรื่น คือเส้นทางก็ดีนะครับแล้วก็น้ำตกก็น่าจะสวยนะแต่ว่า ตอนที่ผมมานี่คือมีแต่ผมคนเดียวนะครับนี่ นะสุดทางนี่มีคนเดียวนะ เพราะว่าแล้วก็ดูจากที่จอดรถแล้วคือไม่มีคนด้วยนะ ตอนนี้มีแต่ผมนี่แหละ คนเดียวเลย เหมาเหมา ก็ระหว่างทางก็มีเสียงน้ำตกนะครับเรื่อยๆนะครับ อย่าบอกนะแค่นี้อ่ะ เดินสุดได้แค่นี้อ่ะเหรอ น้ำตกสิริภูมิ จากยอดดอย เจ้าพระยา โอ้ แล้วตรงนี้ตรงไหนนะตรงนี้เหรอ ใช่เหรอ อืม มันต้องเดินขึ้นไปได้อีกมั้งนี่ นู่นอ่ะ คุณเห็นน้ำตกไหม หัวนู่นเลยนะ นู่นมาดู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  หัวนู่นเลย ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปข้างบนนั้นได้ไหมอ่ะนู่นน่ะเห็นไหมบนนู่นน่ะ คือถ้ามองจากระยะไกลอ่ะสวยมากเลยนะแล้วก็เป็นน้ำตกที่สูงมากคือลงจากนู่นนะครับลงจากนู่นแล้วก็ลงมาเรื่อยๆนะครับลงมาถึงนี่นะครับ แล้วก็ไหลเข้าหมู่บ้านเลยนะครับ ตอนนี้ลมเย็นมาแล้วนะครับ ส่วนระหว่างนี้เดี๋ยวพาไปชมระยะใกล้นิดนึง นี่ไง ไปดูระยะใกล้ๆหน่อยเออ นี่เลย โอเค ว้าว เย็นอยู่นะ เย็นอยู่นะ อืม มันเป็นทางเดินวนนะครับวน ก็คือเราจะขึ้นเราจะขึ้นไปเราตอนเราขึ้นมาก็จะมาอีกทางหนึ่งนะครับเราก็จะวนเราก็มาถึงน้ำตกนี้ แต่ไฮไลท์ของน้ำตกจริงๆอ่ะคืออาจจะไม่ใช่ตรงจุดนี้นะครับอาจจะเป็นข้างบนสุดนู่นนะครับ ก็ คิดว่ามันไม่น่าจะขึ้นไปได้แล้วแต่ว่าถ้าคนในพื้นที่จริงๆอ่ะน่าจะขึ้นไปแถวๆน้ำตกข้างบนได้นะครับแต่ว่าของเราคือนักท่องเที่ยวเนาะเราก็รู้เส้นทางก็คือ ประมาณนี้แล้วก็คือ เอ่อพื้นที่แล้วก็การเดินทางนะครับก็ ก็ที่เขาเตรียมไว้ให้กับนักท่องเที่ยวก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ก็ไม่ประมาณนี้แล้วนะครับน้ำตกนี้นะครับ ตอนนี้คือทางเดินกลับนะครับก็คือวนวนอีกทางหนึ่งนะครับเพื่อที่ว่าจะไปที่จอดรถนะครับ ก็ เราไม่รู้เป็นยังไงนะครับระหว่างทางกันนี่ครับระหว่างทางก็ ก็จะมีเราก็เดินตามลำธารนี้นะครับลำลำธารน้ำตกนี้นะครับ เรื่อยๆนะครับ ก็ระหว่างทางก็คือซ้ายขวานะครับก็จะเป็นต้นเฟิร์นนะครับ เฟิร์นอะไรนะเมื่อกี้เห็นแวบๆเฟิร์น อะไรทองๆนั่นแหละครับขนไก่ทองอะไรสักอย่างนะครับ นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นลำธารนะครับนี่ ก็คือไหลมาจากน้ำตกนั่นนะข้างบนนู่นนะ แต่เสียดายเนาะเราขึ้นไปไม่ได้เนาะ น่าเสียดาย แต่อาจจะมีทางขึ้นอยู่ก็ได้แต่ถ้าคนในพื้นที่ผมว่ารู้นะแต่ว่าถ้าเป็นนักท่องเที่ยวก็จะไม่รู้ ก็ ก็เดินเดินชม เดินกลับนะครับ ก็มีแหล่งท่องเที่ยวอีกหลายจุดนะครับที่เรา ยังไม่ได้ไป เอ้ดู ไม่รู้ว่าข้างบนนี่ขึ้นได้ไหมเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะ ถ้าขึ้น เดี๋ยวขึ้นไปชมตรงจุดนี้อีกทีนึง เดี๋ยวผมจะลองขึ้นดูนะครับ เพราะมันก็มีเส้นทางอยู่นะ แต่ว่า ประเด็นตรงประเด็นตรงที่ว่าคือมันไม่มี ป้ายบอกนะครับป้ายชี้ทางชี้ทางว่า เออควรไปทางไหนนะครับ แต่ ระหว่างนี้ก็จะมี ทางเดินนะครับผมก็จะเดินไปเรื่อยๆเดินได้ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะขึ้นไปได้อยู่นะ เดี๋ยวพาไปชม ขอให้แบบว่า ขึ้นไปได้จริงๆเถอะ เพราะว่า ไหนๆก็คือ วิดีโอนี้ก็คือพามาชม น้ำตกนี่อยู่แล้วนะครับ แต่ก็เหนื่อยนะ เหนื่อยพอสมควร ไปเรื่อยๆ ปวดเหนื่อยนะเนี่ย เหนื่อยนะเนี่ย เนี่ยระหว่างทางนะมีแต่เฟิร์นครับนี่ ซ้ายขวา เฟิร์นต้นเบลอเลย มันก็มีเส้นทางขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่คิดว่าน่าจะขึ้นไปถึงเลยแหละ ดูจากรวมๆแล้วนะ เพราะเขาทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วเนาะ จะมีไหนน้ำตก ไม่รู้เดินทางเส้นทางไหนวะ เส้นทางนี้ได้ไหม อุ้ยสะดุ้ง เอาเส้นทางนี้ไม่ได้วะ เส้นทางนี้อันตรายเกินนะ โอ้ เส้นทางนี้ไม่ได้ นี่เป็นเส้นทางหนึ่ง ดูว่าจะคุ้มไหมในการเดิน แต่ก็มีเส้นทางเดินขึ้นเรื่อยๆนะ เราก็จะขึ้นเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอ หวังว่านะ ก็คิดในใจนะครับว่า น้ำตกสวยขนาดนี้เราก็ต้องเดินไปหา แล้วก็เขาต้องมีเส้นทางให้เราไปเที่ยวชมนะ โอ้ย มันไม่ใช่ของกล้าเลยเว้ย และแล้วเราก็มาถึงนะครับ นี่เลย นะ นี่เลย หุ่ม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  หุ่ม โอ้ย และแล้วเราก็มาถึง นี่เลย อ่า เหนื่อย เหนื่อยแล้วก็อันตรายนะเนี่ยดูทางลงดิ และแล้วก็มาถึงนะครับ โอ้ ก็คือตรงนี้เป็นต้นน้ำนะครับ ต้นน้ำสำหรับ เอ่อ เปลี่ยน เปลี่ยนทางน้ำนะครับไปเข้าสู่ชุมชนนะครับ ตรงนี้คือเป็นท่อนะครับท่อของ ก็ทางลงไปสู่ชุมชนหมดเลยนะครับ โอ้ เส้นทางเอาเรื่องอยู่นะ มันก็ยังมีร่องรอยนะครับร่องรอยคนมาเที่ยวอยู่นะครับ ร่องรอยคนมาเที่ยวก็มี มีเยอะนะครับ ก็น่าจะมีคนมาเที่ยวเรื่อยๆอยู่แหละนะครับ ไกลมาก โอ้ เหนื่อย เหนื่อยก็คุ้ม อย่างอย่างน้อยก็ได้มาแล้วครั้งในชีวิต อ๋อ มีไฟฟ้าไหม ไม่มีไฟฟ้าเนาะ โอ้ สุดยอด รถผม โอ้ยไปเลยอ่ะ กลัว โอ้ยไม่ไปแล้วขอบคุณมากเลยที่นี่ ไม่เกิดอันตรายกับฉันนะ โอ้หมาหมาเรา วางยังไง ถึงที่แล้วครับ นี่นะครับคือเส้นทางที่ขึ้นมานะครับนี่ เส้นทางที่ขึ้นมาหาน้ำตกนะครับ นี่เลย สุดยอดมากๆ ก็ไปทางเดิน เชิงธรรมชาตินะครับ สุดยอด สุดยอดบุกเต ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ น่าจะประมาณนี้นะครับในส่วนของมาเที่ยวชมพามาเที่ยวชมน้ำตกนะครับ น้ำตกถือว่าสวยงามนะครับแต่ว่าเส้นทางก็ต้องเดินนิดนึงนะครับ เส้นทางต้องเดินนิดนึง เอ่อเดิน โอ้หลายร้อยเมตรอยู่ เกือบกิโลครับผมว่านะนี่เป็นกิโลนะมั้ง ก็ถือว่าสวยงามครับน้ำตกแล้วก็เดินมาก็คุ้มนะครับ ก็วิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Then it's your chance to be ruthless.